สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ด้วยนะครับ ทุกคนอาจจะสงสัยทำไมผมต้อง ASMR ผมบอกเลยนะครับ ตอนนี้มันมีคนนอนเรียบร้อยแล้ว ASMR อย่างเดียวเลย เสียงดังไม่ได้ <laughs> เสียงดังไม่ได้ คลิปนี้นะครับ ผมก็จะมารีวิว Luis Figo นะครับทุกคนเสียงดังว่ะเสียงดังว่ะ Luis Figo ร่างนี้เป็นร่าง มาดริดนะครับร่างมาดริด ส่วนสูง 180 อายุ 29 ปี ทุกคนได้ยินเสียงเตียงใช่ไหมครับ อาจจะไม่ได้ยินนะเสียงไมค์อาจจะตัดมารีวิวกันต่อ ทีมชาติโปรตุเกสนะถนัดเท้าขวานะครับผม โอเค playing style ของเขาก็คือ Progressive Winger นะครับผมเล่นปีกกันเล่นปีกมาเดี๋ยวเรามาดู stat ข้างในกันก่อนเลยดีกว่านะครับ stat ข้างในนะครับเกมรุก 83 นะครับเลี้ยงบอลควบคุมบอลเลี้ยงบอลด้วยความเร็วต่ำนี่คือแบบ สุดนะครับคือเขาคือแบบฟิโก้เป็นตัวที่เลี้ยงดีแล้วก็ความไวก็ดีนะตัวเปิดก็เก่งนะเปิดโกงอยู่นะถ้าใครไม่มีเวคแฮมมา เอาฟิโก้มาแทนได้นะผมว่าฟิโก้นี่คือ มา turn แทนได้เลย ดูค่าเปิดพลังนะครับผมส่งบอลสั้นกับเปิดส่งบอลยาวนะครับลูกเปิด ไม่ได้เยอะนะครับแต่ว่าเหมือนมีพลังพิเศษครับเขาเหมือนมีพลังพิเศษที่เปิดบอลทีไรต้องเข้าหัวครับ จบสกอร์81นะครับลูกฟรีคิกลูกโค้งนี่ก็ ดีครับดีดีดีผมจะบอกว่าปานกลางได้ไหมผมก็ยังไม่เคยได้ลองนะ ผมก็ยังไม่เคยได้ลองนะแต่ เล่นจากFC ออนไลน์อะไรอย่างนี้แล้วรู้สึกว่ามันเก่ง ผมว่ารู้สึกว่าฟิโก้เขาเก่ง speed กับ speed ต้นนะครับผมก็ให้มาได้ดีอยู่นะมีความไวมีความไว อาจจะไม่ที่จัดเหมือนการเร็ธเบลนะครับแต่ก็ไวกว่าเดวิดเบคแฮมแน่นอน Kicking Power 88 นะครับเตะแรง balance 90 นะครับ Stamina 86 เกือบเต็มเกมนะ เกือบยืน ถ้าไม่มีดอกแบบพิเศษอะผมว่ายืนเต็มเกมได้เลย เท้าที่ไม่ถนัดนะครับเป็น high ก็คือถ้าซ้ายยังพอได้เล่นได้อยู่ booster คือของเขาคือ ball carrying นะครับบวก2นะครับเกี่ยวกับเลี้ยงบอลครองบอลด้วยความเร็วต่ำแล้วก็ speed balance นะครับ skill ของเขานะครับโอ้ย double touch sole control ไม่มี flip flap ว่ะ ถ้ามีนี่คือ special double touch ได้เลยเนี่ย ถ้าใครติดว่าต้องเป็นแบบ double touch แบบ smooth ตาก็ ใส่ flip flap เข้าไปก็ดีเลยครับ คือตอนนี้คิดอะไรไม่ออกนะเสียงดังไม่ได้เดี๋ยวเราไปดูในเกมก่อนดีกว่านะครับ ว่าฟิโก้ร่างนี้ร่างใหม่ล่าสุดจะเปิดให้เพื่อนหรือว่าจะ ทำประตูใช้ได้ไหมพาทีมชนะได้ไหมเดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปนะครับแต่ก่อนจะไปดู ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม แล้วขอท้าความก่อนนะ คือรหัสเนี้ยทุกคนน่าจะจำได้อยู่นะเป็นรหัสบั๊กครับทุกคนเฮ้ย100 เดียวได้ฟิโก้และอีก100ได้คาเซมิโร่ทุกคนคิดดูเอาไม่ธรรมดา เนี่ยรหัสเนี่ยอาศัยฟรี 100% 100%จริงทุกคน100เนี่ยไอเนี่ยฟิโก้100พาตินี่100คาเซมิโร่100ลามีนยาเมาก็100ทุกคน ไอ้รหัสบั๊กจัดติดต่อกันหลายรอบแล้วอ่ะ เขามีสูตรนะครับเขามีสูตรแต่ผมถามเขาแล้วลองทำตามสูตรแล้วไม่ได้นะครับสงสัยต้องใช้สูตรลุงเอกระโดดตบหัว <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมนะครับผมไปกัน ตอนนี้เราก็กดเจอห้องไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับขอดู line up ทีมตรงข้ามหน่อย วิเอ็มบัปเป้ว่ะคริสเตียโนโรนัลโดเนย์มาร์ เควินเดบรอยนะครับผม มันชื่ออะไรวะปีขวาเขาผมลืมชื่อว่ะจอร์จินโญ่นะฮะเตโอเฮอร์นันเดสลูดิเกอร์เบเกนบาวเวอร์คอตากุต้านะ โอ้ยสำรองเขาก็มี การ์ด standard อยู่นะอย่างฮาแลนด์นะครับซาก้า โทนี่กาโปประวัติ หน้าเหมือนวะน่าจะโทนี่กาโปนะซอนเฮงมินเดวี่ เมสซี่ มีแต่ตัวแบบจบสกอร์คมๆเก่งๆนั่นเลยว่ะ เดี๋ยวเกมนี้เรามาลุ้นกันนะครับว่า Luis Figo จะทำ assist ให้กับโรนัลโดได้ไหมหรือเขาจะทำสกอร์ให้เราได้ไหมครับเดี๋ยวเราไปลุ้นกันในเกมกันดีกว่าครับไปกัน
A una nueva jornada de la Liga. Como siempre es un placer enorme contar con su compañía al otro lado de la pantalla. Como pueden ver, tenemos un escenario perfecto para este encuentro,
ตอนนี้ เกมก็เริ่มไปที่เรียบร้อยนะครับฝั่งผม
uno de los más esperados de la semana, tanto para los seguidores de los dos equipos como para los amantes del fútbol.
เป็นฝ่ายได้เคลียร์ก่อนคาเซมิ โร่ ปาตินี่ แทงมา
No se muevan de ahí, amigos, que tenemos 90 minutos de pura emoción.
ฟิโก้ กระชากไปก่อนกระชากไปวิ่ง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 แล้วก็ เปิดม่วงๆให้กับมาราโดน่าเฉยเลย
Este es un gran monumento al fútbol.
ปาตินี่ ให้ฟิโก้แก้ตัว หน่อย
Le sobra prestigio e historia.
ตักมาแล้วก็ โดเทคโมงครับประตูเซฟ
A los que recién se suman a la transmisión, ya estamos viviendo, sintiendo y disfrutando este encuentro.
เฮ้ย ประตูตัว บั๊กปะเนี่ย เทปดี จังเลย
Abre el juego y lateraliza el ataque.
กระชากไปแล้วครับ เปิดม่วงๆไม่ทันนะเตโอความไวเขาไว กว่า
Saca la pelota sin complicarse. Quiso irse solo, pero lo cortaron bien. Fue un buen intento. No, muy flojo el pase.
ทำชิ่งมา อู้
Muy bien, Diego Latorre.
อู้
Para usted, ¿quién va a ser la gran figura de hoy?
สวยเนี่ย ไปเปิดซ้ายซะงั้น
Rica tradición de wings talentosos.
ไม่ฟาวครับจาน
Leao es un buen ejemplo.
เข้าบอลล้วนๆเขาล้มเอง
Cerca del costado izquierdo,
กระชากไปอู้
no abierto del todo como un extremo clásico.
ดูความไวนี่ แล้วก็เปิดม่วงๆแล้วก็
Es
อู้ตีลังกาอู้ เฮ้ย
El centro no prospera, pero fue buena la idea.
ลูกแปลกๆดูดิครับความไว
Muy buen intento, una pelota que llegó rápido, con sorpresa,
เปิดมาโรโน่ ตีลังกาแต่ไม่ เข้านะครับจักรยานอากาศ
tomó a varios defensores desprevenidos.
อู้จักรยานอากาศแรงมากแต่ไม่เข้าเฉยถ้าเข้านี่คือแบบโคตรสวย เอาละครับหลุดเสียงดังไปแล้วหนึ่งครับ โดนด่าแน่เลยตอนเช้า
Seguimos sin goles por el momento.
โดนโด นี่จ่ายมา
Abre muy bien la defensa con este pase.
ฟิโก้ ฟิโก้คึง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  ยกมาอย่าง นี้ก็เอ้าไม่มีใครยืนมงเลย
La cruza sobre el área. Va rechazando con ese pelotazo.
พอที่นี่
Ahí va.
ฟิโก้
Abre el juego hacia la derecha.
ฟิโก้กระชากสุดเดินไม่ได้ละ
Hernández revienta y la saca del área.
สุดเดินไม่ได้ แล้วครับทุกคน คาเสม ไอ้คาเสม
Gran corte, intercepta y gana el balón.
ไม่ถึงอีก แล้วอ้าวลืมไปก่อนดีครับ
Figo.
กระชากไปก่อนรู้จังหวะกระชากแล้วก็มงลูกนี้เอ้ยประตูปัด
Cambia, enorme cabezazo.
อะไรนักหนาวะ
Saca el balón y aleja el peligro.
ประตูเขาโคตรเหนียวเลยนะครับจังหวะนี้
La juega profunda.
โอ้ย
Bien interceptado.
ขึ้นเกมมาอีกรอบนึง ครับ
Estaba muy atento para cortar.
จงให้แต่ฟิโก้เลยคนนี้ มาก่อนปาตินี่ ไม่ได้ให้กับปาตินี่แทนนะครับ
Casemiro.
จริงนี่เหมือนกันเลย แทงมาฟิโก้
Figo.
คึงเอ้า เตโอเขา เข้า ข้างหลังนะฮะ
El pase no prospera. Están imprecisos hoy.
เอ้ยอย่าติด เจตีแก้ว
Tiene la pelota por el sector izquierdo.
คาเสม
A ver qué intenta.
เอาวิ่งชนกันเองนะครับตอนนี้กองหลังผม
Mbappé.
เริ่มรัวๆเริ่มหลอนๆกันแล้ว
Envío profundo. Aprovecha la posibilidad.
ยิงลูกนี้โอ้จะเข้านี่ผมยอมจริงนะ
Estupenda respuesta del arquero.
ผมยอมจริงนะ ผมยิงตั้งหลาย
Ronaldo remató de manera estupenda.
ลูกไม่เข้าหม่งตั้งหลาย ลูกไม่เข้าเขา
Por desgracia para él,
ยิงลูกอย่างนั้น ได้แล้ว
la respuesta del arquero fue mejor.
เข้าอีก ยอมเลยกดยอมเลย แต่บอยเปิดมาลูกนี้ครับโอ้โหลูกสูตร
Y ahora se viene el contragolpe.
มาร์ติเนสผมปัดไป
De un arco al otro, no nos dan tregua.
ก่อนครับ เอ้าไม่ใช่มาร์ติเนสปัดว่ะชนเสา เดชโยนมาเลนโดต้องหม่งได้แล้ว ต้องหม่งได้แล้วเปล่า ไม่ทันนะ ส่งครับประตูก่อนขึ้นเกมใหม่ครับ อุ้ย แรงไปครับ
El balón cruza la línea, es lateral.
เปิดเข้าลาเฟลเลยเอา เปิดแรงไปหน่อยครับ
De Bruyne
มาครับ
distribuye por el costado derecho. Ronaldo.
เรนโดจ่ายละเอ็มบัปเป้จ่าย ต่อว่าแล้ว
Tocan bien la pelota en ese sector.
เอาดีเอาดีกระชากอะไร
Y arranca la contra.
จะมา เอานะ
Maradona.
เอาอย่าเพิ่งหมดครึ่งแรกนะ หมดเลยหมดเลยตอนนี้หมดเลยอู้หวาดเสียวหวาดเสียวถ้าเขาแทงจังหวะเมื่อกี้นี่คือเขาก็ได้สกอร์นะครับ ตอนนี้ก็จบกับสกอร์0-0กันครึ่งแรกนะครับ ตื่นเต้นจัดลุ้นจัด
Es verdad, pero con mucha intensidad y con una segunda parte que promete mucho, amigos.
ไป กดกันต่อเลย เราไม่พูดพร่ำทำ เพลง เราไม่เปลี่ยนตัวสำรองด้วยเพราะว่า ไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนใครออกที
¿Cómo viste los primeros 45 minutos, La Torre?
El equipo buscó mucho por afuera, sobre todo por el sector derecho,
มาต่อกันกับ ครึ่งหลังนะครับ
donde desbordó con facilidad. Es cierto que a pesar de eso no lastimó demasiado,
โด เคีย จ่ายแรงกับเตโอไป หน่อย
Pero es algo a tener en cuenta en el complemento.
0-0. Esperemos que lleguen las emociones y ojalá, ojalá gritemos goles.
เปตินโย เอา จ่ายพลาดนี้ก็หวานเจี๊ยบ
Estamos viviendo los instantes iniciales del complemento.
เจี๊ยบเลย พัฒนี่ใจฟิโก้กระชากวิ่งไหมไม่วิ่งครับบิ๊กเกนบาเวอร์
Nadie pudo romper el cero durante la primera mitad. A ver si arriesgan un poco más, muchachos.
บิ๊กเกนบาเวอร์นี่ก็เล่นเกมรับดีนะฮะ
Tengo el gol atragantado.
ล็อกใจไปหนึ่งอัตรา ก็จ่ายกับพัตินีนะลูกนั้นโอ้มาราโดน่า
Intenta alejar el peligro de su área.
ทรงผมคล้ายๆกัน กระชากไป แล้ว
Avanza bien con el balón por la derecha. A ver qué intenta.
เปิดมุมมวยกับลาฟิ ล
Pelotazo al segundo palo.
เลเอามุงไม่ได้นะ โอ้ตามมันซ้ำก็ไม่
Revienta la pelota sin sutilezas.
ได้
Ya tienen la pelota otra vez.
โอ้มันก็ใจแล้วนะเมื่อกี้มันไม่ยอม
La hizo muy bien.
เท้าบอลไม่ยอมออกจากเท้านะครับ
Valverde. Buen envío para él. Linda chance de gol.
บัดนี้นี่เกมรับ
Puede ser. Ahí va. Oportunidad de gol.
ติดเซฟ
Qué terrible reacción.
เอ็มบัปเป้เอ้ยติดเซฟอีกอะ
Rebota. Presionan. Otro disparo.
ติดเซฟอีกโอ้โห3เซฟครับ
Qué cerca se quedaron de la gloria.
ไม่ใช่3เซฟดิ1เซฟนะครับโอ้โหแล้วก็โดนลูกซ้ำอีก ติดคอตากูต้าครับลูก2ก็ติดดากครับเอ้ยไม่ใช่ติดดากติดเป้าของมาร์ติเนียสนะครับ เอาเรื่องจัดเฮ้ยนี่แค่ร่างเหี่ยวนะเนี่ยร่างบัฟวะเนี่ย ตอนนี้ทั้งประตูกับกองหลังร่วมมือร่วมใจกัน
Santi tiene su segunda chance desde el córner.
สกัดนะครับผม บอกเลยว่าลุ้นกันเยี่ยวเหนียวเลย เตะบอยครับ โอ้โห เอา
No, muy flojo el pase.
พลาด
Ojo que respondieron con una contra.
กระชากไปก่อนอุ้ยกระชากไม่ทัน
Ahora todos a correr para atrás.
กระชากไม่ทัน โอ้โห เตะผมล้มอย่างงี้
De Bruyne comete una falta innecesaria.
ผมไม่ได้ฟาวนี่ผมโวยนะจาน
Casemiro.
ปาตินี่จ่าย มาโอ้โหสวยจัด
La filtra la carrera.
ตูปาติ้งมาเนี่ยตูปาติ้งนี่
Figo la recibe abierta.
ตักมา แล้วก็
Se prepara para colocar Maradona.
บาราโดน่ามง ผมคิดผิดแล้วผมเอาบาราโด น่ามงครับ
Una vez más, erraron de cabeza.
Están llegando demasiados centros al área. Van a tener que trabajar en esto un poco más.
เล่นลูกสั้นว่ะเฮ้ยเตโอ ไง
Ninguno de los dos equipos puede sacarse diferencia.
นี่ผม เจอมาหลาย รอบแล้วนะที่แบบ
Imagino que alguna emoción tendremos, ¿no, Diego?
เอาเตโอมายืนเนี่ย ไวจริง
Intercepta justo ese balón y corta un buen avance del equipo rival.
อ้าว เล็งจ่ายอย่างนี้ก็พลาดดี ครับ
Abre al sector izquierdo, buen pase.
ตบมาก่อนแล้วก็พา ทินี่เอ้ยยิงก็ไม่
Le pegó. La pelota acaba de pegar en el palo.
เข้าอีกอะโหล
Atento para despejar en la zona caliente.
ไม่เสาไม่ค้ามันนอนไม่หลับจริงๆ
Linda pelota, qué bien lo vio.
Decide abrirla por la derecha.
คาบอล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 ไปก่อน
Beckenbauer marca muy firme y le roba el balón.
จ่อๆเมื่อกี้ ไม่เข้าได้ไงครับทุกคน ผมละอึ้งเลย
Maradona y el balón.
เอาบนดีครับ
Vio el desmarque, atención.
ฟิโก้ไม่ทันครับวิ่งมาไม่ทัน
Hernández revienta y la saca del área. Busca al delantero. A ver si lo encuentra.
เริ่มใจแปลกๆแล้วครับ เริ่มฝืนธรรมชาติในการจ่ายแล้ว
La abre por el sector derecho. Maradona.
โอ้ย วาราโดน่า
Revienta el peligro y la saca violentamente. El pase no prospera. Están imprecisos hoy. La tira larga cerca del área.
ผมรู้สึกว่าเกม มันโมเมนตัมของ
No, muy flojo el pase.
เกมมันตอนนี้จะให้ผมแพ้นะ เกมมันจะเอาให้ผมแพ้ให้ได้นะ ไม่แพ้ก็เสมอฟิโก้มงมา พาจินี่ไม่ได้ครับตัวบางกว่า
Pase al hueco. Mbappé.
เอาละ
Recibe en zona peligrosa.
บาดนี้นี่เข้าบอลก่อน จ่ายสวยจัดเมื่อกี้
¿Contarán con alguna chance más para romper el empate? Puede que haya sido la última.
เอา โด ดูเดียวงี้จ่ายต่อบาโดน่า
Intenta un pase al vacío.
บาดินี่เข้ามาได้ไงเดี๋ยว
Corta justo y despeja.
ให้ตายเถอะ โอ้โหจบสกอร์ไปแล้วนะ
Mira el reloj que marca.
ครับ
También miró al árbitro. El árbitro ve que su reloj marca que esto se ha terminado.
0-0นะครับ คุณผู้ชม เห็นไหม ผมยิงอ่ะจ่อๆก็ ไม่ยอมเข้าให้ผมแบบ
Hoy los delanteros no estuvieron derechitos.
กดยิงแบบตึ๊บไม่ทัน
Prácticamente no pudieron vulnerar a las defensas.
ยิงจนเสา
Empate amargo 0-0.
บอกเลยว่าท้อ จริง
¿Cuál es tu análisis ahora con el partido terminado?
ดู ยิง เดี๋ยว
No creo que estén muy satisfechos con el resultado, pero ante la imposibilidad de ganar, también es importante no perder.
มาอธิบาย ครับผลรวมนะครับ ผมครองบอล 60ผม ยิง 5เขากรอบ 1เขากรอบ 1 น่าจะเป็นของลูกพาดินี่ที่เหลือ
¡Qué noche hemos vivido! Un dramático partido intenso.
ออก
Gracias, amigos, por su compañía.
แต่ของเขานะครับ ครองบอล
Nos despedimos. Junto a Diego Latorre, soy Rodolfo de Paoli.
40 ยิง 5 เหมือนกันครับแต่เขากรอบ 2เขากรอบมากกว่า
Chau, chau.
ผมอ่ะ
Hasta la próxima.
เขาฟาวไป1นะฮะ โอ้โหท้อแท้เลยใครได้ MVP มาร์ติเนส โอ้โห กดถุงมือทองนะครับผม ได้เลยถุงมือทองนี่ต้องยกให้คนนี้เลยครับ เหนียวจริงครับเหนียวจริงเซฟแล้วเซฟอีก แล้ว Luis Figo อยู่ไหนวะเนี่ยอยู่ข้างล่างเลย 5.5 ใครขำวะ ใครขำวะ 5.5 โอ้โห จบกันไปแล้วนะครับผมกับการรีวิว Luis Figo นะครับเป็นไงครับทุกคนในคลิป ผมบอกเลยนะครับค่าพลังเขาไม่ถึงสีฟ้านะแต่เขาเปิดดีจัดเปิดดีเกินค่าพลังข้างในมากขนาดไม่ได้อัพแบบ ไม่ได้อัพ เรียกว่าไงไม่ได้อัพแบบ auto นะหรือว่าไม่ได้ปรับแต่งค่าพลังข้างในให้มัน ค่าเปิดดีก็เปิดดีครับ อาจจะเป็นเพราะว่า ขึ้นชื่อว่าฟิโก้อยู่แล้วนะสำหรับความคิดผมว่าขึ้นชื่อว่าฟิโก้นี่คือเปิดดีอยู่แล้วไม่ต้องมี skill ก็เปิดดีมีความเร็วผิว ถ้าใครยังไม่มีตัวเปิดดีๆนะครับหรือไม่มีเบคแฮม บอกเลยนะครับว่าฟิโก้นี่เอามาแทนกันได้แล้วก็ เป็นร่างเรอัลมาดริดเหมือนกับเดวิดเบคแฮมร่างเอกอซิ่งกันนะครับผมอยู่ทีมเดียวกันแต่ว่าน่าจะคนละปีนะครับ ก็คลิปนี้ต้องขอประทานอภัยในเรื่องของเสียงด้วยนะครับถ้ามันเสียงเบาไปหรืออะไรเพราะว่าตอนนี้ต้องพยายาม เงียบ ไม่เชิงว่าเงียบเบาให้มากที่สุดครับ ถ้าไม่เบาพรุ่งนี้เช้าโดนครับ ทุกคนต้องนอนกันเนาะเวลานี้ก็ไม่ใช่เวลาที่ต้องมานั่งอะไรเหมือนผม <laughs> นะ ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายทุกคน